สวัสดีครับ ในวันนี้เราก็มีภารกิจการบินกับเฮลิคอปเตอร์เบลสี่หนึ่งสอง epi นะครับ ผมก็นั่งทางขวาครับ น้องเจ็บนะครับ ก็นั่งทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะเติมเชื้อเพลิงที่สนาม ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน pre start นะครับ เดี๋ยวจะเราจะเร่งความเร็วไปแล้วก็ไปช่วงที่สตาร์ทแล้วก็เตรียม take off ไปนะครับ
แบตเตอรี่ห้าจุดห้า start one
กดไม่กดไม่โดนครับ
Engine oil increase Exit full down ไปเดินสิบเอ็ดบวกลบหนึ่ง Engine oil interruption limit เป็น number one on โอเค M below one fifty start number two Fifty center ไปเดินสิบเอ็ดบวกลบหนึ่ง Off Okay, number two on, number one on, number two on.
Air condition on Airport
You have control.
Air control
ครับเดี๋ยวเราก็ตัดช่วงเช็คระบบแล้วก็
เลยสนามบินหาดใหญ่
ไปที่ช่วง take off เลยนะครับ
สองพัน feet
สองพัน feet ครับสนามบินหาดใหญ่ ได้ set flight plan ไหม
Take off แล้วก็ได้
ครับ
เดี๋ยวพี่แต่ให้
พอ take off check ครับ รอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ fuel หนึ่งพันหนึ่งร้อยโบกครับ Instrument in green and message toll not available Turn one two five Port trim on ครับ Collective trim off Left clear right clear Base clear ครับ ผมยกตัวไปวางไปไป hop จุดตรงนั้นครับ
โอเค
Throttle two
Throttle สอง เวลาจับจับตรงกลาง throttle นะ
ครับ
สองสองอัน อย่าอย่าไปเกร็ง
สี่ หกสิบห้า ไปครับ ยกตัว ที ดี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับ
โอเค บดที
One oh three ครับ
ตอนนี้ผมก็ปรับสวิตช์รอบใบพัดนะครับ ไปที่ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อทำ Cat A Take Off นะครับ
เก้าสิบ ร้อยยี่สิบครับ ที พี Airspeed อะไร Forty Left turn ครับ
โอเค ออกร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับเมื่อ Take Off มาแล้วนะครับ
Left clear
ตอนนี้ผมก็ได้ปรับรอบไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามปกตินะครับ
ปัตตานี Tower Police two six one six สวัสดีครับ Police two six one six Bravo four twelve V F R five from Police nine ยะลา destination หาดใหญ่เรือโดม Position now one six mile on radial one five zero climb passing nine hundred feet to two thousand six o'clock one zero seven six request ครับ Police two six one six อ่า confirm destination หาดใหญ่ Aerodrome ครับ Affirm ครับ Police two six one six Police two six one six ปัตตานี Tower ครับ clear fly past control zone report again one zero mile about ปัตตานีครับ Clear fly past ปัตตานี control zone report one zero mile about from ปัตตานีครับ Police two six one six
ปัตตานี Tower FedEx five six zero สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Phoenix five six zero ปัตตานี Tower go ahead ครับ
FedEx five six zero ครับ Delta Uniform Alpha Sierra five zero ครับ V R five ครับ departure from ลพบุรีราเมศแคมป์ครับ destination กัลยาแคมป์ครับ position now airborne from ลพบุรีราเมศแคมป์ครับ altitude one thousand feet ครับ squawk one one four G S five five zero zero
Phoenix five six zero ปัตตานี Tower ครับ clear to nine eight eight ครับ clear fly past control zone report again one correction ครับ
One hundred feet to hold.
report again two zero mile about ปัตตานีครับ
Again two zero mile outbound from ปัตตานีครับ five six zero
Police two six one six ปัตตานี Tower ครับ Go ahead ครับ Request altitude to หาดใหญ่ Aerodrome ครับ Two thousand feet ครับ Police two six one six ปัตตานี Tower Roger ครับ Advise traffic ครับ มี เอ เอส ห้าสิบครับ altitude one thousand feet ครับ heading to กัลยาแคมป์นราธิวาสครับ ครับ Advise traffic S ห้าศูนย์ครับ from ลพบุรีละเมศ heading to กัลยาณวัฒนาแคมป์ครับ altitude one thousand feet Police two six one six
ครับในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ การใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับของทุกเหล่าทัพก็ค่อนข้างมี จำนวนเที่ยวบินค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น หอก็จะมีการแจ้งเตือนเราตลอด
บินมือนะ
เดี๋ยว
นะครับ เมื่อมีเครื่องบินในละแวกที่ใกล้เคียงกับเรานะครับ
เป็น flight director ครับ
ตอนนี้ก็
บินบินไฟ
แต่พี่จะให้บินเลยครับ
หอปัตตานีก็ได้เตือนเรานะครับ
เออบินมือ
ว่ามีเครื่อง เอ ห้าศูนย์ นะครับ บินจาก
แอนไฟบ้าง
ได้ครับ
ค่ายลพบุรีราเมศนะครับ ไปที่ค่ายกัลยาณิวัฒนาความสูงหนึ่งพัน
รักษา speed ร้อยยี่สิบ
นะครับ
Speed ร้อยยี่สิบครับ
ดึง torque ประมาณเจ็ดสิบห้า
torque เจ็ดสิบห้าครับ
วันนี้ก็ฝึกให้น้องเจฟบินมือนะครับ ไม่ต้องใช้ flight director นะครับ เพราะว่าจะได้มีความคุ้นเคยกับเครื่องนะครับ
ออกเจ็ดสิบห้าครับ พยายามเป็น corrective trim on ครับ
Five six zero ปัตตานี Tower go ahead ครับ
ครับ R W S ทางโซโทรศัพท์ครับ
Say again ครับ Read you broken ครับ
หนึ่ง five six zero ครับ request climb to two thousand feet ครับ
Five six zero ไปทาง request position ครับ
Roger ครับ อาร์ บี เอ่อ
Five six zero ปฏิทาง inside ครับ Climb to assign altitude ครับ Report again when reaching ครับ Police two six one six ปัตตานี Tower ครับ
ครับขอให้ครับ
Police two six one six ปัตตานี Tower request position ครับ
Eight mile ครับ on two four zero radial โทรศัพท์
Police two six one six ปัตตานี Tower Roger ครับ Time four eight ครับ Clear to leave frequency contact หาดใหญ่ Approach one two six seven สวัสดีครับ
หาดใหญ่ approach one two six decimal seven ครับ Police two six one six นะครับ
ตอนนี้หอปัตตานีก็ส่งการควบคุมต่อไปให้กับหาดใหญ่ Approach นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเปลี่ยนความถี่เพื่อไปติดต่อกับหาดใหญ่ Approach นะครับ แต่คิดว่าตอนแรกน่าจะยังเรียกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราบินต่ำนะครับ แล้วก็ยังอยู่ระยะทางไกลนะครับ
น่าจะยังเรียกไม่ได้ยังไกลไหมหาดใหญ่ เราบินต่ำไหมหาดใหญ่ approach Police two six one six นะครับ
One zero two three zero zero wind zero six zero degrees eight knots variable between zero four zero and one four zero degrees. Visibility ten kilometers. Cloud scatter two thousand feet. Temperature three zero. Two point two five. Q N H one zero one three. Trend no significant change. Advise controller when initial contact you have information go.
Information อะไรก๊อฟอ่ะก๊อฟครับ
Could be anywhere. Madly, truly could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there.
And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on the sand and
หาดใหญ่ Approach Police two six one six สวัสดีครับ
Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is
หาดใหญ่ Approach Police two six one six สวัสดีครับ
Look at all the good
สวัสดีค่ะ Police two six one six หาดใหญ่ Approach
ครับ Police two six one six Bell four twelve You are five for Police nine ยะลา destination หาดใหญ่ Aerodrome Diversion Golf Receive ครับ Position now three zero mile on one one zero radial maintain two thousand six one zero seven six
Laughing wild, just like a child, and
Police two six one six Roger ค่ะ report position again.
And when the
three zero mile ครับ on one one zero radial two thousand six
who's dancing in the rain, shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at
Police two six one six advise active runway zero eight wind zero nine zero degree one three knots and Q N H one zero one two for China eight eight ค่ะ Expect join right downwind runway zero eight report again one five mile inbound.
Exit runway zero eight Q H one zero one two expect join ได้รับ wind runway zero eight for again one five mile inbound Police two six one six
In my hand. Look at all the good things, yeah.
อันนี้ใช่ไหมครับ
Look at all the good things.
ครับตอนนี้เราก็สามารถติดต่อกับหาดใหญ่ Approach ได้แล้วนะครับหาดใหญ่ Approach ก็ให้เรารายงานอีกครั้งเมื่อบินเข้า
ไม่ไม่ใช่
ไปสนามบินหาดใหญ่ที่ สิบห้า ไมล์นะครับ
Approach for runway one three สงขลา Q H one zero one one contact
อันนี้อันไหนจะนะ
one two six decimal two สวัสดีค่ะ
ใจด้วยนะ
ครับใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
เป็นด้านซ้ายด้วย
นั่นนาทวีครับ
ด้านซ้ายด้วย
นาทวีครับ
อ่า
ผิดผิดเขาเลยครับ
Is breaking. Look at all the good things we have. Look at all the
Right downwind zero eight ครับ
Look at all the good things we have. Look at all the good things we have.
หาดใหญ่ Approach Police two six one six one five mile inbound
Police two six one six Roger report.
Runway in sight for join right downwind runway zero eight.
Report runway in sight for join right downwind runway zero eight Police two six one six. นี่ in sight ได้เนี่ย Police two six one six runway in sight.
Police two six one six join right downwind runway zero eight contact tower one eight decimal one สวัสดีค่ะ
Join right downwind runway zero eight contact tower one one eight one ครับ Police two six one six นะครับขอบคุณครับ หาดใหญ่ Tower Police two six one six สวัสดีครับ
Police two six one six หาดใหญ่ Tower สวัสดีค่ะ Report right right downwind runway zero eight.
Report right downwind runway zero eight Police two six one six.
Police two six one six confirm จอดฝั่งท่าอากาศยานค่ะ
ครับ affirm ครับแล้วคนแจ้งรถปตทเจ็ดวันให้สองหกหกนะครับผมขอบคุณครับ
รับทราบค่ะ
จอยได้ downwind เลย
ครับ join right downwind ครับ Descend one thousand feet ครับ
โอเค
Altitude.
มีนกเหรอครับ
นกนกนกโอเค
Continue descent seven hundred feet ครับ
โอเค
For landing check รอบ one hundred percent fuel แปดร้อยบวก instrument in green ครับ
นี่เขาติด trim off ไปนะ
Collective trim off ครับ ขอ trim on Reduce speed ครับ seventy knot
Downwind ใช้เก้าสิบฮะ
ได้ครับเก้าสิบน็อตครับ
ไปลดตรงเลี้ยวขาเข้า base อะ
ครับ
ไปลดความสูงความเร็วเราจะได้ decelerate ตอนเริ่ม turning base เราค่อยๆลดแต่ถ้าเรารีบรีบไปเราสามารถจะขึ้นความเร็วแล้วไป decelerate ตรงขาเบรกเข้า final ได้
ครับ
หาดใหญ่ Tower Police two six one six join ด้านหน้าเป็น runway zero eight
Police two six one six traffic in sight ค่ะ Wind zero eight zero degrees one two knots runway zero eight clear to land.
Clear to land runway zero eight Police two six one six
ให้เป็นรอยเบรหรือว่าแบบตัด final เลยครับ
เข้า base นะ
เข้าไปกันนะครับ
เลี้ยวติดติดแล้ว
Altitude.
มาเคลียร์
Clear right clear turn right ครับ Speed seventy knot Ten
ในภาคกลางใหม่อยู่ตรงไหน
อยู่เขานู่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเขาเขาตรงไหน
โอเคไปกันเลย
หน้า ไอเดนไม่ถูกครับ แต่ครับเขาหน้า ไปเถอะครับ Left clear right clear
พยายามเล็ง center line มันอยู่ใน center line ฝั่งขวานี่
Start approach
มันจะมีเครื่องบินจอดอยู่ใช่ไหม
ครับแต่ว่า
ที่เบแปด
น่าจะเป็นแปดครับ
เออเบแปดเราอยู่เบเก้านะมีรถรอแล้วนะปตท
Check height. Check height. Police two six one six, turn left taxiway Bravo, when vacated contact ground one two one decimal nine สวัสดีค่ะ
Turn left Bravo vacated contact ground one two one decimal nine Police two six one six มาเลยครับผมครับ
ครับเดี๋ยวเมื่อเราลงที่รันเวย์ศูนย์แปดนะครับ
One hundred feet.
ทางหอก็ให้เราเลี้ยวซ้ายแท็กซี่เวย์สายบราโวแล้วก็ให้ contact กับหาดใหญ่ Ground นะครับ
หาดใหญ่ Ground Police two six one six สวัสดีครับหาดใหญ่ left Bravo
Police two six one six หาดใหญ่ Ground สวัสดีครับ Taxi to stand number nine via taxiway Bravo
ที่ทาง stand by ไว้ stand Bravo ครับ Police two six one six
Bravo Bravo ครับ
Bravo Bravo
ครับ
โหมดสายเคลียร์นะ
Left clear ครับ
ขวาเคลียร์
ครับตอนนี้เราก็กำลัง air taxi ไปตามคำแนะนำของหอบังคับการบินนะครับ แล้วก็ไปทางแท็กซี่เวย์สายบราโวนะครับ
Police two six one six parking at stand number nine facing to the east ครับ
คือ stand number nine facing to the east ครับ Police two six one six
ครับทางหอให้เราจอดที่ stand หมายเลขเก้านะครับ แล้วก็จอดหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ถ้าสังเกตเห็นเส้นสีเหลืองๆข้างล่างนะครับ เราจะแท็กซี่ไปตามเส้นเหลืองที่เป็นสัญลักษณ์อยู่ข้างล่างนะครับ
เครื่อง Diamond นะ
ครับ เครื่อง Diamond ครับ Right turn.
Right clear. โอเค
ต่อต่อ Pull down. Thank you.
โอเคครับทุกคน
แล้วตอนนี้เราก็รอเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นน้ำเชื้อเพลิงชนิด เจ็ต เอ วัน นะครับ ที่สนามบินหาดใหญ่ครับ สนามบินหาดใหญ่วันนี้นะครับ ลมก็ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับ